จะเป็นยังไงเมื่อสาวยากจน โชคดีได้อัพตั๋วเครื่องบินเป็นชั้นเฟิร์สคลาสจนได้เจอกับหนุ่มหล่อสุดรวย เธอที่เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการหลอกลวง จึงต้องเลยตามเลย ไม่เช่นนั้นความลับอาจถูกเปิดเผย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนัง rom-com เรื่อง Upgraded หนังปี 2024 นำแสดงโดยคามิล่าเมนเดส อาชีเรโน และมาริสาโทเม หลังแอนนาพรรณนาถึงภาพวาดชิ้นหนึ่งอยู่นาน ที่แม้ชิ้นงานจะดูเป็นนามธรรม แต่ความจริงคือภาพของหงส์พี่เขยที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดก็บ่นแล้วผ่านไปเรื่องที่เธอเอาภาพมาติดไว้บ้านคนอื่น เหมือนกับจะย้ายมาอยู่ถาวร พี่สาวที่เป็นคนกลางเลยบอกให้พี่เขยใจเย็นๆ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของเธอ พี่เขยจึงรีบอวยพรให้เธอขายภาพได้เพื่อค่าคอมมิชชั่น แต่พอรู้เธอจะไม่ได้เป็นเงิน มีแค่ได้รับการฝากฝังจากแคลร์เจ้านายคนดังที่น่าเชื่อถือที่สุด เพื่อเข้าทำงานที่อาร์ตแกลเลอรี่ เพราะตอนนี้เธอยังเป็นแค่เด็กฝึกงาน เขาก็บ่นไม่หยุด เพราะแทนที่จะได้เลี้ยงสุนัขกลับต้องมาเลี้ยงเธอ ซึ่งทีแรกก็บอกจะมาอยู่แค่3 สัปดาห์ แต่นี่มัน3 เดือนแล้ว เมื่อพี่สาวเห็นพี่เขยบ่นไม่หยุดก็ช่วยไกล่เกลี่ยกับแอนนา ซึ่งเธอก็รับปากจะรีบย้ายออกทันทีที่หางานได้ พี่เขยที่ไม่แน่ใจเลยแนะนำให้เธอย้ายกลับไปอยู่ที่ฟลอริดาและเข้าร่วมเกณฑ์ทหารกับกองทัพ เธอที่โมโหเลยมีปากเสียงกับพี่เขยทำให้พี่สาวปวดหัว แต่พอได้ยินพี่เขยด่าตระกูลเขาตายอยู่ที่นี่ ดังนั้นเขากับพี่สาวก็จะตายอยู่ที่นี่ แต่คนที่จะไม่ได้อยู่คือเธอ ก็ทำให้พี่สาวซาบซึ้ง เพราะฟังดูแล้วโรแมนติก ต่างจากเธอที่โกรธจัดเลยโวยวายเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก่อนจะย้ำภาพที่เห็นไม่ใช่วงกลมแต่คือหงส์ทำให้พี่สาวเครียดเพราะทั้งคู่ทะเลาะกันตลอด ส่วนพี่เขยก็สงสัย พี่สาวเห็นภาพนั้นเป็นหงส์หรือเปล่า และพอรู้พี่สาวไม่เห็นเป็นหงส์ก็ค่อยโล่งอก ขณะแอนนานั่งรถไปที่บริษัท ก็มัวแต่เช็คยอดเงินในบัญชี เลยไม่ทันได้สังเกต มีหญิงสาวที่อยู่ในอาการมึนเมายืนอยู่ใกล้ๆ ดังนั้นพอไปเจอเพื่อนแล้วกำลังคุยถึงโอกาสที่กำลังจะได้รับวันนี้ เพื่อนที่เห็นเสื้อของเธอเปรอะก็ตกใจมาก จังหวะที่เพื่อนช่วยทำความสะอาดเสื้อให้แอนนา เธอก็พยายามปลอบใจตัวเองรอยเล็กนิดเดียว แคลร์คงจะไม่เห็น เพื่อนเลยช่วยพูดให้กำลังใจอีกแรง ใช่ว่าเราจะทำงานกับพวกโรคจิตซะหน่อย เธอที่ได้ยินแบบนั้นเลยแทบจะร้องไห้ออกมา ด้านแอนนาก็เด็กฝึกงานคนอื่นๆ เมื่อเห็นแคลร์เข้ามาก็รีบไปเข้าแถว แคลร์ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ เพราะลูกค้าเป็นพวกมีระดับเลยตรวจตาทุกคนอย่างถี่ยิบทำให้แอนนาเครียด โชคดีที่แคลร์ไม่เห็น ดังนั้นพอมือขวามาไล่คนที่ไม่สมบูรณ์แบบออกไป ส่วนพวกคนที่เหลือจะได้เข้าไปที่ห้องประมูล จังหวะที่เธอหันหลังให้แคลร์ก็ดันถูกแคลร์เห็นรอยเปรอะก็จนได้ ดีที่แคลร์ยังให้โอกาสโดยให้เพื่อนถอดแจ็คเก็ตออกแล้วให้เธอสวมปิดทว่าพอเห็นรอยสักของเพื่อนก็เปลี่ยนใจเป็นไล่ทั้งคู่ไปทำหน้าที่อื่นทำให้ทั้งคู่เซ็งมากขณะแอนนากับเพื่อนแจกแคตตาล็อกก็ถูกมือขวากับมือซ้ายเข้ามาแขวะเธอกับเพื่อนเลยบ่นแคลร์ที่ได้ยินเสียงซุบซิบไม่หยุดแล้วกำลังจะเริ่มงานประมูลเลยไล่ทั้งคู่ไปครับด้านแอนนาระหว่างที่บ่นกับเพื่อนแล้วเปิดแคตตาล็อกดูก็พบภาพหนึ่งในนั้นลงข้อมูลผิดพลาดเธอจึงจะรีบไปแจ้งแคลร์ซึ่งเพื่อนก็เตือนแต่เธอก็ไปอยู่ดีเมื่อแอนนาเข้าไปที่ห้องประมูลก็ถูกมือขวากับมือซ้ายขวางแต่พอรู้มีบางอย่างในแคตตาล็อกผิดพลาดก็พยายามถามเธอที่รู้ถ้ามัวอธิบายคงจะไม่ทันเลยวิ่งไปหาแคลร์ทำให้แคลร์ไม่พอใจแต่พอได้ยินงานชิ้นที่กำลังจะประมูลมีข้อมูลผิดพลาดก็รีบไปบอกให้นักประมูลแก้ไขแม้เจอทันแต่ก็ทำให้แคลร์กับนักประมูลต้องเสียหน้าดังนั้นพอจบการประมูลแคลร์จึงรีบมาควานหาคนรับผิดชอบแคตตาล็อกแล้วพอเจอตัวก็ตัดอนาคตของหมอนั่นโดยการส่งอีเมลประจานให้ทุกคนในสายงานนี้ได้รู้ทั่วกันทำให้หมอนั่นเสียใจส่วนทุกคนก็สยองต่างจากแอนนาที่ได้รับคำชื่นชมจากแคลร์ทำให้เธอดีใจมากครับหลังแอนนาไปฉลองกับเพื่อนๆสักพักก็มานั่งเศร้าเพราะคำชื่นชมไม่ได้ช่วยให้เธอมีเงินดังนั้นถ้าจบการฝึกอบรมแล้วเธอไม่รอดเธอคงต้องกลับฟลอริดาจากนั้นก็ขอไปนอนกับเพื่อนแต่เพื่อนก็นัดหนุ่มไว้สุดท้ายเธอเลยต้องกลับมานอนที่บ้านพี่เขยเหมือนเดิมทำให้พี่เขยเซ็งมากรุ่งเช้าพี่เขยก็ตะโกนด่าแอนนาไม่หยุดเพราะโทรศัพท์ของเธอดังตั้งแต่เช้าเธอเลยรีบรับสายซึ่งพอรู้แคลร์โทรมาเพราะต้องการให้เธอไปช่วยงานที่ลอนดอนในฐานะผู้ช่วยพิเศษคนที่3โดยจะให้ไปเจอกันที่สนามบินตอนนี้เลยเธอก็ดีใจแต่ก็ไม่เท่ากับพี่เขยที่พอได้ยินเธอจะไปลอนดอน3วันก็รีบยัดของทุกอย่างใส่กระเป๋าให้เผื่อว่าเธอจะไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกหลังพี่สาวกับพี่เขยอวยพรแอนนาเมื่อเห็นเธอออกจากห้องไปแล้วทั้งคู่ก็กระโดดเข้าหากันแล้วรีบไปที่เตียงส่วนแอนนาเมื่อมาถึงสนามบินก็ถูกมือขวากับมือซ้ายกลั่นแกล้งโดยการให้เป็นคนยกกระเป๋าและพูดจาดูถูกต่างๆนานาแม้เธอจะไม่ชอบแต่ก็พยายามไม่เก็บมาใส่ใจกระทั่งรู้ทั้งคู่ไม่ยอมจองให้เธอขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวเดียวกันแต่เป็นอีกเที่ยวในชั้นประหยัดเพื่อจะไม่ให้เธอได้พักแล้วต้องเริ่มงานเลยทำให้เธอรู้สึกแย่แต่ตอนที่แคลร์มาถามทำไมถึงไม่ได้ไปเที่ยวเดียวกันเธอที่ไม่อยากมีปัญหาเลยเอออตามพวกนั้นว่าที่นั่งเต็มนั่นเลยทำให้พนักงานเช็คอินสงสารเธอเลยอัปเกรดตั๋วให้ได้นั่งชั้น First Class เธอที่ดีใจเลยขอบคุณพนักงานยกใหญ่ด้านแอนนาขณะมานั่งรอขึ้นเครื่องอยู่ที่ส่วนพรีเมียมเธอก็รับทุกอย่างที่ทางสนามบินเสนอไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือการทำสปา ทว่าจังหวะที่รับสายลูกค้าแทนทุกคนที่อยู่บนเครื่องก็เผลอไปเดินชนเข้ากับหนุ่มหล่อเครื่องดื่มเลยหกรถเขาทำให้เธอตกใจเพราะชุดมีราคาแพงแถมยังเป็นรองเท้าหนังกลับโชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องครับเมื่อแอนนามาขึ้นเครื่องพอสจวตยกแชมเปญมาเสิร์ฟเธอก็รับเอาไว้ทั้งสองแก้วแล้วจังหวะที่กำลังถ่ายรูปเล่นอยู่หนุ่มหล่อตะกี้ก็เดินมานั่งข้างๆเธอที่จำเขาได้เลยรีบหลบส่วนเขาก็บ่นให้ปลายสายฟังว่าโดนเธอทำเครื่องดื่มหกใส่เพราะมัวแต่สนใจโทรศัพท์และคงเป็นพวกติดเหล้าเธอที่กำลังดื่มอยู่เลยหยุดทันที หลังหนุ่มหล่อหลอกแซวแอนนาเรื่องเครื่องดื่มแล้วสั่งแชมเปญมาเหมือนเธอก่อนแนะนำตัวว่าชื่อวิลเธอที่ถูกเขาเห็นเข้าจนได้เลยยอมแนะนำตัวเองเช่นกัน เมื่อทั้งคู่คุยกันเธอก็ได้รู้เขาเดินทางมาที่นิวยอร์กเพื่อสัมภาษณ์งานและที่บินกลับลอนดอนก็เพื่อร่วมงานวันเกิดของแม่จากนั้นพอเขาถามเรื่องของเธอบ้างแล้วรู้เธอทำเกี่ยวกับบริษัทประมูลก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นผู้อำนวยการของสาขานิวยอร์กเธอเลยแกล้งเอออแล้วโมไปเรื่อย จังหวะที่แอนนากับวิลกำลังคุยกันอย่างสนุกสจวตก็มาถามรับเครื่องดื่มอีกไหมเธอที่เห็นสจวตไปแล้วและขวดเครื่องปรุงสวยดีเลยแอบจิกใส่กระเป๋าทำให้เขาขำแล้วพอคุยกันต่อเมื่อเขาเรื่องโฆษณาเธอก็ได้รู้แม่ของเขาเป็นนักแสดงและเคยถ่ายแบบพอที่เห็นโฆษณาชิ้นนั้นเลยตามจีบแม่กระทั่งได้แต่งงานแล้วมีเขาดังนั้นที่เขาอยากบอกกับเธอคือความบังเอิญหรือโอกาสเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชะตาเราได้ ด้านแอนนาเธอถูกสจวตปลุกให้ลุกขึ้นมาปรับเบาะเพราะเครื่องกำลังจะลงจอดอีกอย่างก็อยากได้ขวดเครื่องปรุงคืนเธอที่ทำไปเพราะความเมาเลยนำมาคืนวิวที่ขำเลยแกล้งแซวตอนลงจอดเราคงต้องไปคุยกับตำรวจเข้าเมืองสินะ เธอที่อายเลยเลื่อนกระจกมาปิดครับเมื่อแอนนาออกมาจากสนามบินจังหวะที่กำลังเครียดเพราะไม่มีเงินจะเรียกรถวิวก็เข้ามาทักแต่ยังไม่ทันที่จะได้ชวนแม่ก็เรียกเขาเสียก่อนเขาเลยต้องหันไปกอดแม่แล้วแนะนำทั้งคู่ให้รู้จักกันแม่ที่คุยกับเธอถูกคอเลยอาสาไปส่งซึ่งทีแรกเธอก็ปฏิเสธแต่พอถูกคะยั้นคะยอก็ยินยอม ระหว่างแอนนานั่งรถไปกับแม่แล้ววิวเธอกับแม่ก็พูดเข้าขากันดีมากดังนั้นพอมาถึงโรงแรมขณะที่วิวจะขอเบอร์โทรของเธอแล้วเธอกำลังลังเลเนื่องจากอาจไม่มีเวลาไปเที่ยวเพราะมาทำงานแม่ก็เปิดกระจกมาขอเบอร์โทรของเธอเธอเลยให้กับแม่ไปก่อนหันไปแซวเขาให้ไปเอากับแม่ก็แล้วกัน เมื่อแอนนาเห็นวิวไปแล้วก็รีบวิ่งขึ้นห้องไปหาแคลร์ซึ่งพอแคลร์คุยโทรศัพท์เสร็จก็หันมาแนะนำเธอที่เพิ่งมาลอนดอนไปครั้งแรกว่าให้เตรียมพร้อมเจอฝนเสมอและอย่าลืมมาที่นี่เพื่อทำงานอีกอย่างอย่าพยายามไปดื่มแข่งกับคนอังกฤษและที่สำคัญอย่าไปนอนกับใครที่หน้าตาเหมือนกับจูดลอเธอที่ได้ยินแบบนั้นเลยแอบหันไปมองพนักงานโรงแรมที่แถมมาพร้อมกับห้องแล้วก็สงสัยเขาเก็บกระเป๋าให้แคลร์ทำไม แคลร์เลยบอกคงเพราะตัวเองจะต้องไปจัดการปัญหาที่โรม ดังนั้นเลยจะมอบหมายงานให้เธอทำก่อนจะกลับมาพรุ่งนี้ทว่าพอเธอจะจดก็เพิ่งนึกได้ว่าลืมแล็ปท็อปเอาไว้ที่วิวด้านแอนนาเมื่อรับงานมาจากแคลร์แล้วรู้เธอจะไม่ได้พักที่นี่แต่ไปโรงแรมถูกๆที่มือขวาจองให้แถมยังจะต้องรีบไปประชุมที่สำนักงานใหญ่ก่อนเข้าโรงแรมแคลร์ก็ย้ำให้เธออย่าลืมเตือนมือขวาเรื่องตั๋วด้วยทว่าก็ไม่ยอมบอกเป็นตั๋วอะไรแล้วก็ไล่ให้เธอรีบไปครับหลังแอนนาหอบกระเป๋าด้วยความทุลักทุเลจนไปถึงสำนักงานใหญ่พอได้เจอมือขวากับมือซ้ายก็ถูกแขวะแล้วเร่งให้รีบไปประชุมโดยไม่ลืมเตือนในห้องนั้นไม่มีใครเป็นเพื่อนเธอยกเว้นพวกเราซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันณที่ประชุมเมื่อประธานแจ้งให้ทราบจะได้คอลเลกชันของโบวิลมาประมูลทุกคนก็ต่างตื่นเต้นนั่นเป็นเพราะมันถูกเก็บมาเป็นเวลา10 ปีแต่พอโบวิลเสียชีวิตภรรยาที่ต้องการใช้เงินเลยนำออกมาขายและเพื่อเป็นการรับประกันงานจะสำเร็จแน่นอนประธานจึงใช้มือหนึ่งซึ่งก็คือแคลร์ผู้อำนวยการสาขานิวยอร์กกับเจอราร์ดผู้อำนวยการสาขาฝรั่งเศสมาช่วยกันทำงานนี้หลังเลิกประชุมพอเจอหลาเจอแอนนาก็เข้าไปทักและเยินยอเธอก่อนจะเข้าเรื่องถ้าเธอมีปัญหาสามารถมาปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องเพราะเขารู้ดีแคลร์เป็นคนยังไงแต่ยังไม่ทันที่จะคุยจบมือขวากับมือซ้ายก็เข้ามาขัดจังหวะและขอตัวเธอไปจังหวะที่แอนนาเดินไปกับมือขวาและมือซ้ายทั้งคู่ก็บอกเจอราร์ดเป็นศัตรูของเราเพราะกำลังแข่งกับแคลร์เพื่อจะขึ้นเป็นใหญ่ในบริษัทเมื่อประธานเกษียณดังนั้นทั้งคู่เลยพูดดักให้เธอไม่ต้องพยายามเลียแคลร์เพราะถึงยังไงทั้งคู่ก็จะได้อยู่เคียงข้างแคลร์เสมอ แม้เธอจะปฏิเสธว่าเธอแค่ต้องการจบหลักสูตรเพื่อไปเปิดแกลเลอรี่ของตัวเองแต่ทั้งคู่ก็ไม่เชื่อด้านแอนนาเมื่อเตือนมือขวาเรื่องบัตรก็ได้รู้บัตรที่แคลร์ต้องการคือบัตรมิสซัมเมอร์ซึ่งคงไม่มีทางหาได้เพราะขายหมดไปตั้งนานแล้วส่วนห้องทำงานที่มือขวาจัดไว้ให้เธอก็อยู่ชั้นล่างสุดที่ทั้งเหม็นอับและซอมซ่อทำให้เธอรู้สึกแย่มาก ขณะแอนนากำลังทำงานก็พบแม่ของวิลส่งข้อความมาหาเรื่องเธอลืมแล็ปท็อปดังนั้นเลยอยากให้เธอมาเอาที่บ้านแล้วมาสนุกด้วยกันเพราะแม่กำลังจัดปาร์ตี้เล็กๆหลังแอนนาเลิกงานขณะมาหาที่พักฝนก็ดันตกทำให้เธอเซ็งแต่ก็ไม่เท่ากับที่เห็นสภาพห้องพักว่ามันแย่กว่าที่เธอคิดเอาไว้มากดังนั้นพอเพื่อนโทรมาเธอเลยบ่นให้เพื่อนฟังทุกเรื่องซึ่งเพื่อนก็แนะนำให้เธออยู่ที่ปาร์ตี้นานๆหน่อยเพราะนี่อาจเป็นโอกาสของเธอด้านแอนนาเมื่อไปถึงบ้านของวิลก็พบปาร์ตี้มันไม่ได้เล็กๆอย่างที่แม่บอกเลยขอโทษที่สวมชุดมาไม่ค่อยเหมาะสมแต่แม่ก็โอเคกับชุดของเธอ จากนั้นก็บอกนี่เป็นปาร์ตี้วันเกิดของแม่ ซึ่งจริงๆเป็นอาทิตย์หน้า แต่แม่อยากฉลองมันทั้งสัปดาห์ไปเลย เมื่อแม่ออกไปตามวิว สักพักเขาก็มาคุยกับเธอ เธอที่เห็นเขาจีบแบบทีเล่นทีจริงเลยรับมุก แล้วในขณะที่กำลังคุยกันอย่างสนุก จูเลียนเพื่อนศิลปินของแม่ก็เข้ามาทัก เขาเลยแนะนำให้ได้รู้จักกับเธอ เธอที่ชื่นชอบผลงานของจูเลียนเลยชวนคุยทำให้จูเลียนชื่นชอบเธอมาก ขณะแอนนาเมามอยอยู่กับวิวและจูเลียน เธอที่เห็นมือขวาโทรมาเลยรีบขอตัวไปรับสาย แต่มือขวาก็ยังจะสงสัยทำไมเธอรับช้า แล้วอยู่ในงานปาร์ตี้หรือเปล่าเพราะเสียงดัง เธอเลยอ้างที่เสียงดัง เพราะที่พักอยู่ใกล้บาร์ มือขวาเลยเปลี่ยนเรื่องคุยว่าจะให้เธอช่วยทำงานบางอย่าง เพราะตัวเองต้องยุ่งอยู่กับการหาบัตร แม้เธอจะกังวล เพราะงานที่แค่มอบไว้ให้มันยังไม่เสร็จ แต่ก็ตอบตกลง ด้านแอนนา เธอเข้าไปถามหาวิวกับจูเลียน และพอรู้วิวไปหาบางอย่างให้จูเลียน เธอก็อยู่คุยกับจูเลียน ก่อนเปรยถึงเรื่องบัตรที่อยากไปดูแต่หาซื้อไม่ได้ เขาเลยเรียกแม่มาคุย ซึ่งแม่ก็มีเส้นสายเลยจะให้วิวนำมาให้เธอ ระหว่างที่รอวิวไปเอาแล็ปท็อป ขณะแอนนาอยู่คุยกับแม่และจูเลียน แม่ก็พาเธอไปที่ห้องสมุด เธอที่ได้เห็นงานของศิลปินดังมากมายเลยบรรยาย พวกมันเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับความรัก ดังนั้นสามีของแม่คงจะเป็นคนโรแมนติก blah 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 ทำให้แม่ขำ เพราะไม่เคยมองภาพพวกนี้ในแง่มุมนั้น อีกอย่างแม่ก็ไม่ชอบด้วย เลยจะขายพวกมันทิ้ง หลังวิวตามมาสมทบ แล้วบอกกับทุกคนที่แอนนารู้เกี่ยวกับภาพดี เพราะเป็นงานของเธอ จูเลียนก็อยากรู้เธอทำอยู่ที่ไหน สุดท้ายเธอเลยต้องโกหกอีกครั้ง ว่าเธอเป็นผู้อำนวยการสาขานิวยอร์กของบริษัทเออร์วิน นั่นเลยทำให้แม่กับจูเลียนตกใจที่อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น เพราะบริษัทที่แม่ติดต่อให้ขายภาพให้ก็คือบริษัทของเธอ ส่วนนามสกุลเดลาโรสที่เคยบอกเธอนั่นเป็นเอาไว้ใช้ออกงาน แต่ตามกฎหมายคือนามสกุลโบวิลนั่นเอง ขณะแอนนากำลังตื่นเต้น แล้วเห็นแม่กับจูเลียนสงสัยทำไมเธอถึงไม่รู้เรื่องนี้ เธอก็อ้าง เธอถูกเรียกตัวให้มาดูแลลูกค้ารายอื่น แม่เลยจะไปขอประธานให้เปลี่ยนจากแคลร์มาเป็นเธอ เธอที่ตกใจจึงรีบโกหก ทางบริษัทอยากเก็บเรื่องคอลเลกชันนี้ไว้เป็นความลับ ดังนั้นถ้าแม่ขอเปลี่ยนตัวแล้วบริษัทรู้เข้าว่าเธอรู้จักกับแม่อาจมีปัญหาได้ แม่กับทุกคนเลยยินยอมที่จะไม่พูดถึงเธอ ด้านแม่เมื่อเห็นแอนนาเจอกลับ ก็ขอให้พรุ่งนี้เธอไปร่วมงานที่เซาท์แบงค์ด้วยกัน แต่เธอก็ไม่รับปากเพราะงานรัดตัว แม่ที่อยากให้เธอกับวิวลงเอยกัน เลยพยายามเปิดทางโดยการจะให้วิวเอาบัตรไปให้เธอ แล้วรับเธอมาที่เซาท์แบงค์วันต่อมาขณะแอนนากำลังทำงาน วิวก็ส่งข้อความมาบอกได้ตั๋วมาแล้ว เธอที่รู้อย่างนั้นเลยรีบเดินทางไปหาเขา แล้วพอเห็นเขาเป็นโค้ชฟุตบอลให้กับพวกเด็กๆ ก็แกล้งแซว เพราะเขาอาจทำโชว์สาวบ่อยๆ เขาเลยถามกลับแล้วเธอชอบไหม ด้านวิลเขาพยายามจะชวนแอนนาให้อยู่ทานมื้อเที่ยงด้วยกันแต่เธอก็ติดงานเขาเลยขอเดินไปส่งพร้อมกับทวงไม่ทานก็ไม่ว่ากันแต่คืนนี้เธอจะต้องเป็นคู่เดทของเขา ซึ่งทีแรกเธอก็ยังไม่รับปากแต่พอได้ยินเขาจะบอกให้แม่ยกเลิกการประมูลถ้ามันทำให้เธอไม่ว่างมาเดทเธอก็ยอมตกลงเพียงแต่ให้ไปเจอกันที่งานเลย หลังแอนนาแยกกับวิลก็รีบเอางานที่ทำเสร็จไปให้มือขวาทันใดนั้นแคลร์ก็กลับมาแล้วพอเห็นเธอก็ใช้ให้เอาชุดไปอบไอน้ำจากนั้นก็หันไปตามงานกับมือขวาเธอที่เห็นว่าเป็นเรื่องบัตรแถมมือขวายังหาซื้อไม่ได้จึงรีบนำบัตรที่เธอได้จากวิลมาให้ทำให้แคลร์ประทับใจเพราะนอกจากจะได้บัตรมาแล้วงานที่สั่งไว้เธอก็ทำเสร็จมือขวากับมือซ้ายเลยหมั่นไส้เธอมาก ด้านประธานเมื่อได้บัตรจากแคลร์ก็ขอบคุณเธอแล้วหันไปบอกเจอราร์ดให้ยกเลิกนัดทำให้เจอราร์ดเซ็งแต่ก็ไม่เท่ากับที่ถูกแค่ขู่เธอได้เป็นประธานเมื่อไรจะไล่เขาออกเนื่องจากแค้นที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเขาแย่งลูกค้าไปขณะแอนนากำลังทำงานเมื่อเห็นข้อความของวิลว่าตั้งตารอเจอเธอเธอที่นึกขึ้นได้ว่ามีชุดของแคลร์ก็นำมาสวมใส่แล้วไปหาเขาที่งาน เมื่อแอนนาเข้ามาในงานกับทุกคนแม่กับจูเลียนก็เปิดโอกาสให้เธอกับวิลคุยกันแต่สักพักแม่ก็มาคุยกับเธอว่าไปคิดเรื่องที่เธอพูดจึงทำให้เห็นด้านอ่อนโยนของสามีเลยรู้สึกใจหายที่ภาพพวกนั้นจะไม่อยู่กับตัวเองแล้วซึ่งในขณะที่เธอปลอบแม่อยู่นั้นก็มีช่างภาพมาขอถ่ายรูปทว่าจังหวะที่กำลังถ่ายกันอยู่เธอที่เหลือไปเห็นแคลร์เข้ามาในงานก็รีบอ้างมีอาการเจ็ตแลกจึงขอตัวกลับไปพักผ่อนด้านวิลเขาตามแอนนาออกไปจากงานเพราะไม่เชื่อเธอจะเจ็ตแลกเธอเลยบอกจริงๆเธอก็แค่มางานแบบนี้จนเบื่อเขาที่รู้แบบนั้นเลยพาเธอไปดื่มและเต้นรำด้วยกันที่ผับทำให้ทั้งคู่มีความสุขดังนั้นพอเขามาส่งเธอที่โรงแรมเลยถามจะชวนเขาขึ้นห้องไหมแต่เธอก็ไม่ยอมชวนไม่ใช่เพราะไม่อยากแต่เธอไม่ได้พักที่นี่สุดท้ายเลยแกล้งแซวเขาจะตรงไปไหมทำให้เขาขำแต่ก็ไม่วายกวนครั้งก่อนที่มาส่งเธออยากบอกอะไรบางอย่างเธอที่เห็นเขาส่งสายตาหวานเลยถามคุณจะบอกอะไรก่อนจะได้คำตอบอย่าลืมชดใช้ค่าที่ทำรองเท้าผมเลอะด้วยเธอที่หมั่นไส้เลยผลักเขาส่วนเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบ เมื่อแอนนาเข้าไปในโรงแรมก็รอจนวิวลับสายตาพนักงานที่เห็นเธอไม่ได้พักที่นี่เลยช่วยโทรเรียกรถและพอรู้เธอชอบชายหนุ่มที่เข้าใจผิดว่าเธอพักอยู่ที่นี่ก็ถามแล้วเธออยากเจอชายคนนั้นอีกไหม เธอเลยตอบเธอไม่รู้จะว่างหรือเปล่าทว่าวันต่อมาและต่อมาเธอก็หาเวลาไปเจอวิวแล้วใช้เวลาอยู่ด้วยกันแถมยังได้เขาช่วยในหลายๆเรื่องทั้งถือของที่เธอต้องไปหาซื้อให้แคลร์และจองโต๊ะอาหารอย่างร้านที่แทบไม่มีคิวว่างทำให้มือขวากับมือซ้ายงุนงงเธอทำได้ยังไงกัน หลังแอนนาได้รู้จักวิวมากขึ้น เธอก็ได้รู้ที่เขาอยากไปทำงานโฆษณาที่นิวยอร์กแม้จะมีชีวิตสุขสบายอยู่ที่นี่ก็เพราะเบื่อที่ทุกคนพยายามเข้าหาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ที่สำคัญหลายคนก็เปลี่ยนไปเพราะเงิน ส่วนที่เขาชอบเธอเพราะเธอไม่เหมือนคนอื่น เป็นคนที่จริงใจทั้งที่รวยและประสบความสำเร็จ นั่นเลยทำให้เธอถึงกับพูดอะไรไม่ออก วันต่อมาแอนนาก็ได้ยินมือขวากำลังโม้ให้คนอื่นๆฟังว่าถูกวิวจีบ ทันใดนั้นแคลร์ก็เรียกเธอให้เข้าพบ มือขวากับมือซ้ายเลยแซวไม่หยุด ถูกเรียกไปด่าแน่นอนทำให้เธอเครียด แต่พอได้คุยจริง แคลร์กลับชวนคุยเรื่อยเปื่อย พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมที่เธอทำงานหนัก ดังนั้นถ้าแคลร์ได้ขึ้นเป็นประธานจะตอบแทนเธออย่างแน่นอน จังหวะที่แอนนากำลังคุยกับแคลร์มือซ้ายก็มาแจ้งแม่โทรมา แคลร์เลยรับสายแล้วไล่ทุกคน จากนั้นสักพักแอนนาก็เห็นแคลร์ออกมาบอกกับประธาน แม่ยกเลิกงานประมูล เพราะรู้สึกอ่อนไหวกับภาพ เนื่องจากมีความรักที่ซ่อนอยู่อะไรสักอย่าง เธอที่ได้ยินและตกใจ แต่ก็ไม่เท่ากับที่แคลร์เดาถูกที่แม่เปลี่ยนใจคงเพราะโดนใครเป่าหู ซึ่งประธานก็คิดว่าน่าจะเป็นบริษัทคู่แข่ง ในขณะที่แคลร์ก็สงสัยมือขวา เพราะป่าวประกาศไปทั่วถูกวิวตามจีบ มือขวาเลยรีบสารภาพแค่กุเรื่องขึ้นมาเท่านั้น ด้านแคลร์หล่อนโกรธมากที่งานประมูลถูกยกเลิก จึงสั่งให้ทุกคนไปตามสืบ ใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทำให้แอนนาเครียด แล้วยิ่งเจอวิวมารอพบ ก็รีบลากเขาออกไป เมื่อวิวได้คุยกับแอนนาเราเห็นเธอโมโห เรื่องที่แม่ยกเลิกงานประมูล เขาที่ไม่เกี่ยวและคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เลยบอกเธอให้ใจเย็นๆ อีกอย่างที่เขามาหาเธอถึงที่นี่ก็เพราะอยากบอก เขาได้งานที่นิวยอร์กแล้ว แต่เธอก็ไม่สน เพราะจริงๆ เขาไม่จำเป็นจะต้องทำงานเลยด้วยซ้ำนั่นจึงทำให้เขาเสียความรู้สึก และสุดท้ายเธอก็เป็นเหมือนคนอื่น คือมาหลอกใช้เขาเลยต่อว่าเธอกลับ เธอที่เห็นเขาเดินจากไปเลยรู้สึกเสียใจมาก ขณะแอนนากำลังเครียดทั้งเรื่องงานแล้ววิว มือขวาก็ส่งข้อความมาแขวะ จับได้แล้ว พร้อมกับแนบภาพที่เธอเคยถ่ายรูปคู่กับแม่ทำให้เธอตกใจ เพราะดูเหมือนตอนนี้ทุกคนในบริษัทจะรู้กันหมดแล้วด้วย ด้านแอนนา เมื่อถูกแคลร์กับบรรดาผู้บริหารเรียกไปต่อว่าก็สารภาพ เธอไม่ได้ตั้งใจ แต่แคลร์ก็ไม่ยกโทษให้เพราะงานประมูลล่ม แถมยังถูกเธอจิกชุดไปใส่อีก ประธานที่ติดต่อหาแม่ไม่ได้ เลยตัดสินใจไล่เธอออก แล้วให้เจอหลาดมาคุมงานประมูลแทนแคลร์ทำให้แคลร์โมโห ส่วนเธอก็เสียใจมากครับ ขณะแอนนาหอบข้าวของออกมาจากโรงแรม ก็ตัดสินใจโทรไประบายให้พี่สาวฟัง แต่พอเห็นพี่เขยรับสุนัขมาเลี้ยงแทนเธอ แถมยังปลอบให้เธอกลับไปเป็นทหารที่ฟลอริดา เธอที่โมโหก็ตัดสายทิ้ง พร้อมกับพบตัวเองซวยซ้ำซ้อน เพราะดันไปนั่งบนเก้าอี้ที่สียังไม่แห้ง หลังแอนนาทำใจอยู่สักพักก็ตัดสินใจไปสารภาพกับแม่และจูเลียนว่าเธอโกหกจริงๆเธอเป็นแค่เด็กฝึกงานซึ่งทั้งคู่ก็พอจะเดาออกเลยไม่ได้โกรธเธอพร้อมทั้งสารภาพกลับที่แม่เองก็หลอกใช้เธออยู่เหมือนกันทำให้เธองุนงงเพราะนึกว่าที่แม่ไม่ขายภาพเพราะคำพูดของเธอจูเลียนเลยอธิบายมันเป็นแค่กลยุทธ์การขายที่ทำเป็นกลับคำหรือเดินหนีแล้วเราจะได้ข้อเสนอที่ดีกว่าอีกอย่างแม่ก็รู้จักสามีของตัวเองดีสิ่งเดียวที่สามีรักก็คือเงินเท่านั้น เมื่อแม่กับจูเลียนปรึกษากันน่าจะทำให้ค่าคอมมิชชั่นถูกลงได้แล้วก็ชวนแอนนากลับไปที่เออร์วินส์ตอนแรกเธอก็ไม่กล้าแต่พอรู้เธอจะกลับไปในฐานะตัวแทนของแม่ก็ยินยอมซึ่งทีแรกทุกคนก็ไม่ต้อนรับเธอแต่พอรู้จักแม่เธอมาในฐานะอะไรแถมแม่จะยอมให้เปิดประมูลต่อก็ต่อเมื่อมีเธอทุกคนก็เปลี่ยนไปทำดีกับเธอครับหลังแม่ออกไปแล้วให้แอนนาอยู่จัดการทุกอย่างแทนเธอก็เริ่มต้นโดยการบอกประธานอยากเอาคนหนึ่งออกจากทีมทำให้ทุกคนเสียวสันหลังวาบแต่พอเจอราดที่กำลังรอเยาะเย้ยรู้ว่าเป็นตัวเองก็ตกใจว่าทำไมเธอถึงไม่แก้แค้นแคลร์เธอเลยบอกเพราะเธอไม่ได้อยากแก้แค้นแต่ต้องการคนที่จริงจังและทุ่มเทให้กับงานซึ่งคนคนนั้นก็คือแคลร์สุดท้ายประธานเลยเชิญตัวเจอราร์ดออกไปแล้วให้เธอได้อยู่คุยงานกับแคลร์ตามลำพัง เมื่อแคลร์ได้รู้จักแอนนาเธอกลับมาได้เพราะไปสารภาพความจริงกับแม่แล้วแคลร์ก็เป็นคนเก่งจริงเธอเลยสนับสนุนให้แม่ร่วมงานด้วย แคลร์ที่ถูกชมจนตัวลอยก็บอกมองเธอเอาไว้ไม่ผิดจริงๆเมื่อถึงวันประมูลมือขวากับมือซ้ายก็รีบเข้ามาประจบแอนนาทว่าก็ดันเข้าใจผิดเธอเลยพยายามจะบอกเธอไม่ได้มาจากกัวเตมาลาแต่มาจากฟลอริดาทว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้อยู่ฟังส่วนแคลร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือต้องการให้งานนี้ perfect ที่สุด หลังการประมูลจบลงแล้วแอนนาเห็นแม่พึงพอใจกับจำนวนเงินประมูลเธอก็ไปแสดงความยินดีกับแคลร์ที่จบงานได้สวยแถมประธานยังรับปากจะให้แคลร์ขึ้นเป็นประธานแทนแคลร์ที่ดีใจเลยหันไปบอกเธอจะบินกลับกันคืนนี้และครั้งนี้ไม่ต้องอัปเกรดตั๋วเพราะเป็นสิ่งที่เธอสมควรได้รับทำให้เธอดีใจมากด้านแอนนาเมื่อไปถามหาวิวกับแม่แล้วรู้วันนี้ทีมฟุตบอลของวิวมีแข่งก็เดินทางไปหาเขาที่สนามเพื่อกล่าวขอโทษและเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ไม่ว่างเพราะกำลังเป็นโค้ชให้กับทีมเธอที่จะต้องไปแล้วเลยบอกถึงแม้เธอจะโกหกเรื่องงานแต่ความรู้สึกที่มีให้เขามันจริงดังนั้นเลยอยากเริ่มต้นกันใหม่ แต่เขาก็ปฏิเสธงานที่นิวยอร์กไปแล้วอีกอย่างก็รับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ด้วยเธอเลยบอกเธอตั้งใจจะสารภาพแต่ยังหาโอกาสไม่ได้อีกอย่างเราก็ต่างกันเกินไปจึงกลัวเขาจะไม่คุยกับเธออีกบลาบลาบลา เขาที่เห็นทีมชนะจึงวิ่งออกไปแสดงความยินดีกับเด็กๆ จากนั้นก็กลับมาบอกเธอ คุณเป็นคนสำคัญและเป็นผู้หญิงที่เยี่ยมมาก แค่ผมไม่มีโอกาสจะทำความรู้จัก ดังนั้นขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย นั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พี่เขย พาพี่สาวและเจ้าสุนัขมาเยี่ยมชมแกลเลอรี่ของแอนนา เพราะในเวลานี้เธอมีเงินแล้ว อีกอย่างก็เป็นเพราะได้ connection ของแคลร์ด้วย ซึ่งยังไม่ทันจะพูดจบ เพื่อนก็ชี้ให้เธอดูแคลร์ว่ามางานนี้ด้วยทำให้เธอแทบไม่อยากเชื่อ เพราะเห็นแคลร์ยุ่งอยู่กับการครองโลก ส่วนเพื่อนพอเห็นแอนนามองหาวิว แต่เขาไม่มาก็แสดงความเสียใจกับเธอ แล้วชวนไปเที่ยวให้หายเศร้า แต่เธอก็อยากอยู่ปิดแกลเลอรี่มากกว่า เลยปฏิเสธเพื่อนไป เมื่อแอนนาส่งทุกคนออกจากแกลเลอรี่หมดแล้ว เมื่อหันกลับมาก็พบขวดเครื่องปรุงวางอยู่ทำให้เธอตกใจ ทันใดนั้นวิวก็โผล่มาบอก รู้ไหมกว่าจะจิกมาได้ยากขนาดไหน เธอที่เห็นเขาเลยดีใจ พร้อมกับเข้าไปถาม เขามาทำไมได้งานที่นิวยอร์กเหรอ เขาเลยตอบ ผมไม่ได้มาเพราะงาน แต่พอคุณยังไม่ได้จ่ายค่ารองเท้าผมต่างหากทำให้เธอขำเลยสวนกลับ ฉันจะจ่ายให้ถ้าคุณยอมรับว่ามาเพราะคิดถึงฉัน เขาที่ได้ยินเลยก้มลงจูบเธอ ก่อนถามเอาไงต่อ เธอจึงตอบเริ่มต้นโดยการเอากระเป๋าไปไว้ที่ห้องของเธอได้เลย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแอนนา หญิงสาวผู้โชคดีที่ได้อัปเกรดที่นั่ง จนได้เจอกับหนุ่มหล่อสุดรวยทว่าโชคชะตากลับเล่นตลก เพราะงานประมูลที่เธอมาทำเป็นของแม่เขา ดังนั้นเรื่องราววุ่นๆจึงเริ่มต้นขึ้น และพอเขารู้ว่าเธอโกหก และอาจไม่ได้จริงใจกับเขาเลยโกรธ แต่สุดท้ายความรักและความจริงใจก็เอาชนะความผิดพลาดในอดีตได้ เขากับเธอเลยได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Upgraded หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.1 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ